หมุน นั่น หมุนอีก หมุนนั่น สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดอันหนึ่งสู่เบิ่ง หนาวพี่น้องหนาว หิมะเต็มเลยครับ เลิกงานแล้วครับตอนนี้ หิมะเต็มเลย เย็นเย็นเย็น พี่น้อง เบิ่งเห็นบ่ เห็นเจ้านั่นไหม นั่นแหละ เบิ่งผมเห็นมัน ให้มันตีลังกาเบิ่งนะพี่น้อง ปิ มันชื่อกิมจิเด้อครับ ปิ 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 หมุน หมุนเร็ว หมุน นั่น หมุนอีก หมุนอีก หมุนเร็ว หมุน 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 หมุนจั่งซี้ ปิ หมุน หมุน หมุนหน่อย หมุน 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 นั่น หมุนอีก หมุน นั่น หมุนอีก หมุน หมุน หมุนอีก เออ หมุนอีกแล้ว หมุน หมุน เออ หมุนอีก หมุนอีก หมุน หมุน เออ หมุน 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 <laughs> ครับผม เลี้ยงอีหยังก็ผูกพันอันนั้นเนาะครับ วันนี้กิมจิได้รางวัล กระดูกหมู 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 เฮ้ย นั่งลง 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 ครับผม ได้แล้ว คาบออกมายายบัดนี้ มีบ้านให้นอนบ่นอนไปนอนในซุ้มพุ่น พอได้คลายเครียดยามมื้อแลงเนาะครับ เลิกงานแล้วก็เอา อาหารมาให้เพิ่นนี่ล่ะ กิมจิ ครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ <laughs> เกียร์หมา